ก่อนชม ฝากคนละ1ไลค์ ให้ทีมงานแอดด้วยทุกคน
เขาไม่ได้ทิ้งปลาตัวนี้เพราะความกลัวเขารอปลาจนมันแน่นิ่งจนหยุดดิ้น จากนั้นก็เอาไปให้ภรรยารับประทานจนหมดปลาตัวหนึ่งมันตายไปแล้วนะคะแล้วถูกทอดลงไปในกระทะจนสุกแต่มันดิ้นอยู่แบบนี้ไม่หยุด
ว่ากันว่า มนุษย์มีเซนส์บางอย่าง เมื่อเจอผีคนจะตั้งขึ้น คนสมัยก่อนเชื่อว่า อาการแบบนี้ มีผีหรือวิญญาณอยู่ใกล้ตัว ถ้าเพื่อนๆสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป บางทีอาจจะมีวิญญาณจ้องมองเพื่อนๆอยู่ก็เป็นได้ นะแอดว่า แต่คำตอบทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เป็นเพราะอากาศที่เปลี่ยนไปหรือหนาว หรืออากาศเปลี่ยนไปกระทันหัน อย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้ขนลุกได้ และบางคนนะครับก็เชื่อว่า สิ่งที่เราไม่รู้ ก็อาจจะทำให้ขนลุกได้เช่นกัน นะทุกคน ซึ่งสำหรับวันนี้มีหลายคลิปเลยทีเดียว ที่อาจจะน่ากลัว แต่หลายๆคนก็ชอบ ดูอะไรที่มันน่ากลัว ครับทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่กลัวผี ชวนเพื่อนมาดูด้วยจะดีที่สุดนะ เสียงแปลกๆในสุสาน เรื่องราวน่ากลัวนี้นะฮะ ทุกคน เกิดขึ้นในมาเลเซีย เกิดขึ้นในสุสานแห่งหนึ่ง แถมเป็นสุสานที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย คือเป็นสุสานของสุลต่าน หรือแปลความหมายได้ว่า สุสานราชวงศ์ครับทุกคน ซึ่งสุสานแห่งนี้ตั้งอยู่ในมาเลเซีย โดยว่ากันว่าคนดูแลสุสาน เจอเหตุการณ์แปลกๆที่สรุปไม่ได้ว่าคืออะไร ราวกับสุสาน ร้องเสียงคล้ายคนในเวลากลางคืน ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ฟังเสียงในคลิปนี้ดีๆ หรือใส่หูฟังก็ได้ จะได้ยินชัดมากๆ ลองฟังดูดีๆ นะครับทุกคน ได้ยินหรือเปล่าครับ เสียงผู้ชาย น้ำเสียงใหญ่ ได้ยินชัดมาก เป็นบางช่วง เป็นเสียงที่ฟังแล้วอึดอัดน่าขนลุก สำหรับเหตุการณ์นี้เขาไม่สามารถอธิบายได้ และไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ โดยความที่เป็นสุสานราชวงศ์ครับทุกคน มีแต่บางคนเท่านั้นที่สามารถเข้าไปสำรวจสถานที่แห่งนี้ได้ ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปได้นะ แม้แต่เจ้าของคลิปนี้เขาก็ยังโดนดราม่าครับทุกคน จนต้องปิดคอมเมนต์อีกด้วย แต่มันก็คือความจริงที่เกิดขึ้น แอดว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ฝากบอกกันด้วย สำหรับเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากเลยทีเดียว และเสียงดังกล่าวก็ชัดมาก เจอใครบางคนตัวสูง เดินผ่านไปในความมืด ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ คอยาว ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ สำหรับเหตุการณ์นี้ ถูกจับภาพโดยชายชาวญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าเขากำลังเดินสวนทางกับอะไรบางอย่าง ที่ทางเดินแห่งหนึ่ง ท่ามกลางความมืด รูปร่างเป็นคนลักษณะแปลกๆ เขาตกใจเป็นอย่างมาก และหันกลับในทันที แต่อย่างไรก็ตามทำให้เจ้าของคลิปนี้กลัวเป็นอย่างมาก สิ่งนั้นมีลักษณะรูปร่างผิดปกติ ซึ่งเขาทำกิจกรรมจ็อกกิ้งขึ้นเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งสำหรับชาวญี่ปุ่น ถือว่าปกตินะครับทุกคน กิจกรรมแบบนี้ในยามค่ำคืน อย่างไรก็ตาม บ้านเราก็มีนะแอดว่าคนที่ชอบจ็อกกิ้งในเวลากลางคืน มักเป็นคนที่ทำงานไม่มีเวลา และมักจะวิ่งจ็อกกิ้งในยามค่ำคืน สำหรับคลิปนี้ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร บางคนก็เชื่อว่าเป็นคลิปตัดต่อ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ว่าตัดต่อหรือไม่ ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร ฝากบอกกันด้วย และบนนั้นก็มีวัด มีพระอาศัยอยู่อีกด้วย เจอเด็กบนถนนที่น่ากลัว สมองไหลออกมา
Benar dia dulu mula-mula aku kawan-kawan je lepas tu aku.
ดูเหมือนว่าพวกเขาขับรถอยู่บนถนนสายหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะตกใจ และกลัวเป็นอย่างมาก สิ่งที่พวกเขาเจอเป็นเด็กชายคนหนึ่ง สมองโผล่ออกมา
Mula-mula aku kawan-kawan je lepas tu aku.
ที่บนศีรษะนั้นมีสมองออกมา ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ ว่านี่มันคืออะไรกันแน่ ว่ากันว่าลักษณะเป็นเด็กผู้ชาย ที่น่ากลัวก็คือ มีสมองอยู่ภายนอก ตัวไม่สูงนัก ราวกับประสบอุบัติเหตุมา แต่ทว่าร่างดังกล่าวเป็นเพียงเงาจางๆ และยืนอยู่ข้างถนนที่เปลี่ยวมาก จากคอมเมนต์หลายๆท่านนะครับ เชื่อว่าเป็นเงาหรือแสงนะ ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ผีเด็กบนถนนที่น่าขนลุก
Benar dia dulu mula-mula aku kawan-kawan je lepas tu aku.
Apa dah? Allah Akbar.
ทุกคน ล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้
Tak ada apa.
ฝากบอกกันด้วยนะครับทุกคน แต่อย่างไรก็ตามทำให้เจ้าของคลิปนี้กลัวเป็นอย่างมาก และก็มีบางคนก็เชื่อว่าเป็นผีจริงๆ ผีต้นไม้ คลิปนี้นะครับทุกคน ดูเหมือนชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินอยู่ในป่าคนเดียว ได้บังเอิญว่าเขาไปเจออะไรบางอย่าง ยืนอยู่ในป่าแห่งนี้ต้นไม้
เจอผี
ก่อนที่เขาจะวิ่งสุดแรงเกิด กับสิ่งที่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร สิ่งนั้นมันกำลังจ้องมองเขา มันไม่มีตา แต่มีแขนและขาที่ยาวมาก มันกำลังจ้องมองอย่างน่ากลัว และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่มันเหมือนกับต้นไม้ที่มีชีวิต หรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง มันสูงราวๆ3 เมตร ตัวมันใหญ่มาก แต่หัวมันมีขนาดเล็ก อย่างไรก็ตาม ชายคนนี้กลัวมาก ไม่รู้มันคืออะไรนะครับทุกคน อาจจะเป็นผีต้นไม้อย่างที่เขาว่าก็เป็นได้ ฝรั่งเจอผีที่รัฐอาร์คันซอโดยเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากทุกคน ว่ากันว่าผีเด็กผู้หญิงลักษณะยืนเรียกพวกเขาอยู่ข้างทาง ที่ดูไม่ค่อยชัดเจนนัก และยังคงไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ คนใช่หรือไม่ แต่ส่วนมากเชื่อว่า ผีครับทุกคน ลักษณะเด็กผู้หญิงไม่มีหัว บริเวณขาซีดขาว และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆเห็นหรือเปล่าครับทุกคน คิดเห็นอย่างไร กับเหตุการณ์นี้ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วย ผีเด็กที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ น่าขนลุกเป็นอย่างมาก คลานสี่ขา ปรากฏตาสว่างวาบ มีตาที่ขาวไม่มีตาดำ ไม่รู้เป็นคลิปตัดต่อหรือไม่ และที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ ท่าทางกระฉับกระเฉง ลุกลี้ลุกลน มองซ้ายมองขวา แต่โชคชะตาดีไม่มีใครเห็น ไม่งั้นอาจจะโดนกระทืบตายตรงนั้นก็เป็นได้ สำหรับเหตุการณ์นี้ ทุกคนล่ะครับคิดว่า ผีหรือเปล่านั่น และถ้าหากพบเห็นแบบนี้กล้ากระทืบหรือเปล่า ก็บอกแอดด้วย หรือไม่ก็ฝากบอกพวกเราด้วยนะครับ หากว่าแอดมีโอกาสเจอแบบนี้เนี่ย อาจจะลองกระทืบบ้างก็เป็นได้ โดยส่วนตัวแล้วไม่เคยเจอจะๆนะ หรือเห็นชัดๆเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ใช่ว่าไม่เคยเจอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เห็นในลักษณะของขยับ หรือที่ต่างชาติเรียกว่า ผีโพโตไกส์นะฮะทุกคน เชื่อกันว่าเป็นผีธรรมนะ หรือเรียกง่ายๆ ผีเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆ นั่นเองครับทุกคน ทุกคนล่ะครับมีประสบการณ์ในลักษณะเดียวกันหรือไม่ ก็บอกกันได้ หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ละกันนะ จะขอบคุณเป็นอย่างสูง ปลาไหลยักษ์โผล่กินน้องหมา สำหรับคลิปนี้นะครับ เคยดังมากเมื่อหลายปีก่อน ไม่รู้ใครเคยเห็นบ้าง โดยเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่น้องหมาอยู่กับเจ้าของบริเวณชายหาด ซึ่งกำลังถ่ายคลิปเป็นที่ระลึก ทว่าอยู่ดีๆ เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับน้องหมา เสี้ยววิคล้ายงูขนาดใหญ่โผล่จากน้ำและงับน้องหมาลงไป โดยที่เจ้าของแทบไม่ทันเห็น มันมุดหัวออกมาได้อย่างรวดเร็ว และหายหัวไปอย่างน่าขนลุก ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ ว่านี่มันคือตัวอะไรกันแน่ อสุรกายงั้นหรือ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าสัตว์ตัวนี้เป็นปลาไหล หรือปลาไหลยักษ์ หรืองูทะเลชนิดหนึ่ง และอย่างไรก็ตาม จากข้อมูลที่ได้มานะครับทุกคน หลายคนเชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะ แอดก็ว่าเป็นคลิปตัดต่อนะทุกคน แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่สามารถหาคำตอบจากเจ้าของคลิปนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร บางครั้งความจริง มันก็ดูไม่มีเสน่ห์นะทุกคน ถ้าปล่อยให้เป็นเรื่องลี้ลับ มันก็น่าค้นหา ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร ฝากบอกกันด้วย
الله الله هو الرب، هو الإله، هو الواحد.
ผีตัวสูงเท่าตึก แค่ได้ยินชื่อทุกคนอาจจะตกใจ แต่สำหรับเหตุการณ์นี้มันสูงเท่าตึกจริงๆครับทุกคน โดยสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ ดูเหมือนว่ามีใครบางคน เขาไปเห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่บ้านหลังหนึ่ง เหมือนยืนรอใครบางคนอยู่ เขารวบรวมความกล้าหาญและนำกล้องมือถือบันทึกคลิป คล้ายคนผมยาว ตัวสูงเป็นอย่างมาก เสื้อผ้าสีขาว แขนขายาว ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ สักพักหนึ่งก็มีคนเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น และชายคนนั้นเหลือบไปเห็นเขาตกใจแทบช็อกไปเลย แต่ความจริงแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้เป็นเพียงคลิปแกล้งคนนะ ถือว่าทำได้สุดมากเลยทีเดียว ทำจนชายคนนั้นวิ่งทั้งกลัว ทั้งร้องไห้ไปเลย เจอแบบนี้ไม่ช็อกตายก็บุญแล้วล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ ก็บอกกันด้วย ปลาที่ตายไปแล้ว สำหรับเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ตามรายงานข่าวนะครับ เขาว่าเกิดขึ้นในประเทศจีนนะ
ที่ห้องครัวของคนจีน อยู่ที่เมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานค่ะ คือปลาตัวหนึ่งมันตายไปแล้วนะ เจ้าของปลาทอดตัวนี้บอกเขาอึ้งมากเลยนะ เพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เขาบอกเขาไปซื้อปลามาจากตลาดแห่งหนึ่ง เอามาทำอาหารให้ภรรยา แต่ระหว่างที่ทอดอยู่สุกแล้วนะคะ
โดยครอบครัวเขาซื้อปลามาจากตลาดแห่งหนึ่ง ตามปกติมาทำกับข้าว ก่อนจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆ ขึ้นกับปลาตัวนี้ เหมือนว่าปลาที่ตายไปแล้ว เขาทอดจนกรอบและน่ารับประทานมาก จู่ๆมันก็มีชีวิตดิ้นไปดิ้นมาอยู่ในกระทะ เขาเชื่อว่ามันสุกแล้วจริงๆ ปรากฏว่าเหมือนปลาคืนชีพ ดิ้นไปดิ้นมาจนตัวขาด ซึ่งน่ากลัวมากๆ เขาถ่ายคลิปตามประสาคนตกใจ ทั้งทอด ทั้งต้ม และน้ำในกระทะแห้งสนิทแล้ว ปลายังไม่ตายครับทุกคน
แล้วถูกทอดลงไปในกระทะจนสุกแต่มันดิ้นอยู่แบบนี้ไม่หยุด เจ้าของปลาทอดตัวนี้บอกเขาอึ้งมากเลยนะ เพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เขาบอกเขาไปซื้อปลามาจากตลาดแห่งหนึ่ง ปลาตัวนี้มันดิ้นอยู่บนกระทะเป็นเวลาประมาณ2 นาที แต่สุดท้ายที่เห็นดิ้นเขาไม่ได้ทิ้งไปนะคะ เขาไม่ได้ทิ้งปลาตัวนี้เพราะความกลัว เขารอปลาจนมันแน่นิ่ง จนหยุดดิ้น จากนั้นก็เอาไปให้ภรรยารับประทานจนหมด
ทุกคนล่ะครับเคยเจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า ก็บอกกันได้ น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะแอดว่า ซึ่งปลาตัวนี้เขาไม่กล้ากินครับทุกคน แต่ไปให้ภรรยากิน ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ซึ่งถ้าเห็นคลิปนี้มีเขาคนตกใจน่าดูนะแอดว่า
นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องครัวของคนจีน อยู่หลายคนตามหาทฤษฎีนะคะ ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไร ขึ้นนะคะ
ผีเด็ก ปลาไหลยักษ์โผล่กินน้องหมา อสุรกายงั้นหรือ
الله الله هو الرب، هو الإله، هو الواحد.
ซึ่งหลายคนเชื่อว่าสัตว์ตัวนี้เป็นปลาไหล หรือปลาไหลยักษ์ หรืองูทะเลชนิดหนึ่ง บางครั้งความจริงมันก็ดูไม่มีเสน่ห์สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ฝากคนละ1ไลค์หากเพื่อนๆชอบ รักษาสุขภาพนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
الله الله هو الرب، هو الإله، هو الواحد.
Aku kenal dia dulu mula-mula aku kawan-kawan je, lepas tu aku kawan-kawan je, lepas tu aku.